เฉลิมพระชนมพรรษาองค์ราชัน พระมิ่งขวัญทรงธรรมของแผ่นล่า เป็นร่มเกล้าคุ้มครองผองประชา อยู่คู่ฟ้าสยามินเพื่อถิ่นไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการดูดีวาไรตี้โชว์เช้าวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีเรามีเรื่องราวดีๆนำมาฝากนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพบกับธรรมะรับอรุณค่ะ อากาศดีๆอย่างนี้นะคะ ต้องฟังธรรมะดีๆค่ะ แต่จะไปฟังกับพระอาจารย์ท่านใดที่ไหนไปติดตามชมกันค่ะ
เจริญพร ญาติโยม ท่านติดตามรับฟังรับชม รายการดูดีวาไรตี้โชว์อยู่ในขณะนี้ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงของวันพ่อแห่งชาติ ญาติโยมที่ได้มาถือบวช ถือศีลกินเจ เพื่อน้อมถวาย บุญกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชโอรสพระราชธิดาพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ โดยการปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า เป็นการปฏิบัติ ที่สูงสุดเป็นการตอบแทนที่สูงสุด โดยการทำความดี โดยการปฏิบัติดี เพื่อพ่อเพื่อแม่ พ่อกับแม่ก็เป็นอันเดียวกันนะมีแต่พ่อ ก็ไม่มีลูกมีแต่แม่ก็ไม่มีลูก ฉะนั้นต้องอาศัยทั้งพ่อทั้งแม่จึงมีลูกจึงมีบุตรจึงมีธิดาจึงมีพระโอรสพระธิดา ฉะนั้น ญาติโยม ท่านที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้ สิ่งใดที่ เราได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยการ พูดดีทำดีและก็คิดดีปรารถนาดีต่อกัน บ้านเมืองของเรานั้นก็จะเข้าไปสู่ความสงบสุข แต่ก่อนจะถึงบ้านเมืองที่สงบสุขนั้น เราก็ต้อง เข้ามาใกล้ๆก็คือครอบครัวตัวเรา ให้มีความสุขให้มีความรักแม้กระทั่งความรักตนเอง รักตนเองก็คือการทำดีการพูดดีการคิดดี แก่ตนเองแก่คนอื่นเพื่อนรอบข้างเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายพี่น้องครอบครัวของเรา โดยการ ช่วยเหลือเกื้อกูล การงานซึ่งกันและกัน ในงานบ้านงานเรือนหรือ งาน อื่นๆ จนออกไปถึงสาธารณประโยชน์ ฉะนั้นเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ เราทั้งหลาย ได้มาร่วมกันทำ มงคล นะเป็นมงคลที่สูงสุด มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคารมุตตมัง การแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานั้นเป็นมงคลสูงสุด ฉะนั้นเราทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นที่พุทโธภาวนาวัดสามพรานนครปฐมแห่งนี้ก็ตาม หรือว่าจะเป็นการจัดงาน ทางหน่วยงานของรัฐต่างๆหรือทุกวัด ทุกสถานที่ที่ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี ด้วยการปฏิบัติดี ด้วยการให้กำลังใจ ด้วยการสำรวมกายวาจาใจของตนเองนั่นแหละชื่อว่าการปฏิบัติดี ชื่อว่าการได้ช่วยเหลือชื่อว่าได้การ แสดงออกด้วยการความจงรักภักดี ด้วยกายวาจาใจของเราที่มีความคิดดีปรารถนาดีต่อกัน ฉะนั้นท่านทั้งหลายก็จึงภูมิใจ ที่ได้แสดงความจงรักภักดีด้วยการปฏิบัติบูชานี้ บุญกุศลความดีอันใดที่เราได้สร้างและได้บำเพ็ญมานั้น มันก็จะมารวมกันบรรจุกันขอให้เรานึกถึงพ่อแม่ ในอดีต <coughs> ที่เคยเป็นพ่อแม่เรามา พ่อแม่ในปัจจุบัน ที่เคยให้กำเนิดเกิดมาเลี้ยงดูรักษา หรือจนกระทั่งพ่อแม่ ในอนาคต ที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกอยู่เราก็แสดงความจงรักภักดีแสดงความกตัญญูกตเวที โดยผ่านของพ่อหลวง ปวงชนชาวไทยของเรา และใจของเราก็ให้กว้างขวางออกไป ทั้งต่างประเทศทั่วโลกที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่ามีพระเจ้าแผ่นดินพระราชาจักรพรรดิ ก็ได้แสดงความจงรักภักดีขอให้พระองค์เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกของประชาชนของแต่ละประเทศของแต่ละสเตท ในสุดท้าย ในวันนี้ก็ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์พระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์พระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าทุกๆพระองค์ ตลอดทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ ของท่านทั้งหลายตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงจะมาตรัสรู้ในอนาคตก็ดีขอได้ดลบันดาลประทานพรให้แก่ท่านผู้ชมทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขเจริญรุ่งเรืองครอบครัวตระกูลรักใคร่สามัคคีกตัญญูกตเวทีอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ใจบุญโบราณได้บำเพ็ญทานศีลภาวนาตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนด้วยเทอญเจริญพร